ค่ะคลิปนี้นะคะพี่ตีจะพาเพื่อนๆน้องๆมารู้จักประโยชน์ ผักพื้นบ้านนะคะ ที่ชื่อว่าเพกานะคะ มีใครรู้จักหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้นะคะมีคนนิยมทานเพกากันเยอะนะคะ เป็นช่วงฤดูที่เพกากำลังออกฝักนะคะ และที่บ้านพี่ตีก็มีอยู่หลายต้นอยู่นะคะ แต่ว่าจุดที่พี่ตีจะพาไปให้รู้จักลักษณะต้นนะคะ แล้วก็พูดในเรื่องของประโยชน์และก็สรรพคุณของเพกานะคะ มีใครรู้จักไหมนะคะว่าเพกาเนี่ยจริงๆแล้วนะคะเขาเป็นผักท้องถิ่นที่มีสรรพคุณโดยเฉพาะวิตามินซีที่สูงมากๆอีกชนิดหนึ่งนะคะ รวมทั้งนะคะมีสรรพคุณในเรื่องของลดริ้วรอยนะคะชะลอวัยนะคะ และสรรพคุณอื่นๆอีกเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะพาไปให้รู้จักสรรพคุณให้มากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
วันนี้นะคะพี่ตีพาเพื่อนๆน้องๆมาดูต้นเพกานะคะ ที่คุณแม่ปลูกไว้ข้างบ้านนะคะ สังเกตนะน้ำนะคะมีเยอะเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้น้ำท่วมบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักต้นเพกากันค่ะ นี่คือ เพกานะคะ เป็น ลำต้นนะคะ เขาโน้มตัวลงมาค่ะ แล้วก็มียอดอ่อนๆนะคะ เกิดขึ้นเยอะเลยนะคะ ยอดอ่อนก็ทานได้นะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะพามารู้จักต้นเพกากันค่ะ นี่คือต้นของเพกานะคะ ที่คุณแม่ปลูกไว้ มีอายุหลายปีแล้วนะคะ เพกาสามารถขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดค่ะ โดยเลือกเมล็ดจากฝักที่แก่นะคะ ปลูกและการดูแลง่ายนะคะ ที่คุณแม่ปลูกไว้ต้นนี้ก็คือจะให้แค่ปุ๋ยคอกอย่างเดียวค่ะ รู้หรือไม่ฝักอ่อนของเพกาขนาด หนึ่งร้อย กรัมเนี่ย มีวิตามินซีที่สูงมากถึง สี่ร้อยแปดสิบสี่ มิลลิกรัมเลยนะคะ เพกาหรือภาษาท้องถิ่นที่บ้านพี่ตีจะเรียกว่าลิ้นฟ้านะคะ มีประโยชน์และก็สรรพคุณเยอะมากๆเลยนะคะ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกายค่ะ ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัย และช่วยชะลอวัยค่ะ ช่วยในเรื่องของการบำรุงและรักษาสายตาค่ะ ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งได้ เป็นยาบำรุงธาตุค่ะ ช่วยทำให้เจริญอาหารทั้งรากและใบนะคะ เป็นส่วนประกอบยารักษาโรคเบาหวานได้ค่ะ สามารถช่วยบรรเทาอาการปวดไข้ ด้วยการใช้ใบเพกาต้มน้ำดื่มนะคะ ช่วยแก้ไข้เพื่อขับลม ช่วยแก้ละอองไข้ นอกจากนี้เมล็ดแก่ของเพกาสามารถช่วยบรรเทาอาการไอได้ค่ะ โดยการใช้เมล็ดประมาณครึ่งกำมือ ใส่ในหม้อที่เติมน้ำประมาณ สามร้อย มิลลิกรัมค่ะ แล้วต้มด้วยไฟอ่อนๆ จนเดือดประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วนำมาดื่มครั้งละหนึ่งแก้ว เช้า กลางวัน และเย็นค่ะ จนกว่าอาการจะดีขึ้นนะคะ การกินฝักอ่อนของเพกาจะช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่น แก้ร้อนในได้ค่ะ ช่วยขับลมในลำไส้ ใช้เป็นยาขับถ่าย ช่วยระบายท้อง ช่วยในการผายลมค่ะ เปลือกของต้นเพกายังช่วยรักษาอาการฟกช้ำ ปวดบวม แก้อักเสบ ด้วยการใช้เปลือกของต้นเพกาค่ะ และก็รากของเพกานะคะ นำมาผสมกับปูนใส แล้วพอกทาบริเวณที่เป็นค่ะ ช่วยรักษาฝี ช่วยลดอาการปวดฝี ด้วยการใช้เปลือกต้นนำมาฝน แล้วทาบริเวณรอบๆบริเวณที่เป็นฝีค่ะ ใช้เป็นยาแก้พิษหมาบ้ากัดได้ โดยการใช้เปลือกต้นเพกาค่ะ นำมาตำ แล้วนำมาพอกบริเวณที่ถูกกัดนะคะ และสำหรับใครที่เป็นโรคงูสวัด ด้วยการใช้เปลือกของเพกา เปลือกคูน รากต้นหมูหนุน นำมาฝน ใส่น้ำ ทาบริเวณที่เป็น จะช่วยให้หายได้เร็วขึ้นนะคะ นอกจากนี้ ช่วยขับน้ำคาวปลา ช่วยให้มดลูกเข้าอู่เร็วขึ้น ประโยชน์ของเพกาฝักอ่อน ใช้รับประทานเป็นผักได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ประโยชน์ของเพกา เปลือกและลำต้น นำมาใช้ทาเป็นสีย้อมผ้า ซึ่งใช้เป็นสีเขียวอ่อนได้ค่ะ สิ่งที่ควรระวัง หญิงตั้งครรภ์ไม่ควรรับประทานฝักอ่อนของเพกาค่ะ เพราะอาจทำให้แท้งบุตรได้ เนื่องจากฝักอ่อนของเพกา มีฤทธิ์ออกร้อนมากค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อรู้ประโยชน์และก็สรรพคุณของเพกาหรือลิ้นฟ้าแล้ว ทำให้อยากจะลองรับประทานดูบ้างแล้วใช่ไหมคะ สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ พี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ